มันจะฟั่มเซอ
เดี๋ยวคอมนะ
ให้เธอรู้
เอ๊ะแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะถ้ามีเพลงคอ
ไม่เออโอ้ไม่แน่ไม่รู้เขาตั้งจับไว้ไหมอ่ะ หน้าคนดี โหขนาดไม่แต่งหน้าเนี่ยยังหน้าดีกว่าพี่อีกเอาดี
โอ้ ฟิลเตอร์ครับพี่ชาย
เมื่ออ๋อ อุ้ยคนดูเยอะจัง
ทำอะไรกันคะเอาตอนนี้กำลังนั่งหน้าทีวีครับผม
ใช่ฮะ
กดช่อง33เพราะว่าซีรีส์ลองของกำลังจะมาแล้ว
ไม่มีรีรันนะฮะ สี่ซินเจ้า อย่าลืมดูด้วยนะครับลองของ The Series จะมาตอน 4 ทุ่ม 48 นาทีนะครับผมหลังข่าว3มิติ
แม่นแล้วครับผม
แม น
เฮ้ยลุคนี้คือเปรมบุญ
ใครก็หาทำกัน
อย่าหาทำ เอ้ยพี่บุญไม่ได้ไลฟ์จีนานแล้วปะ
ฮะใช่ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
แบบไลฟ์เดียว
ตั้งแต่ติดโคเอ้ยตั้งแต่โควิดมาไม่ใช่ติดโค
พี่มาตั้งแต่ติดคุก
เดี๋ยว
ปั่นงานเสร็จแล้วค่ะดีมากครับผมเปิดทีวีรอได้เลยนะอีกแค่10กว่านาที 12 14นาที
ใช่ 4 นาทีฮะ
จะมาแล้วจ้า
คนดูเยอะเกินเหตุไปปะ 17K อยากให้เธอ
สวัสดีครับ
รู้
วันนี้มาชวนทุกคนดูลองของนะครับผมใช่
ใช่ค่ะฝากเข้าไปปั่นแท็กด้วยนะ
ใน Twitter นะครับผมไม่ใช่มีแค่พวกเราเนอะมีคนอื่นด้วย
ใช่ ใช่มีแบบ
นักแสดงคนอื่นด้วย
นักแสดงหลายๆคนเลย
ใช่แล้ว นอน
น้องมิกน้องมิก
บ้านเดียวกันแล้วเนาะ
น้องมิก
ธรรมดาครับผม
น้องมิก
เดี๋ยวบ้านดึกๆมันอันตราย
อยากให้ดูห้องเล่นเกมเปย์มากเลยอ่ะจริงๆคือแบบ
<laughs>
รอก่อน
อยากได้อยากได้
อยากได้เห็นแล้วแบบอยากเลยอ่ะ
อยากได้ <laughs>
ได้
กลัวผีต้องทำไงดีคะเฮีย
ปิดตาฮะปิดตาอย่างเงี้ย
เอาจริง ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าพี่บุญแล้วครับ
เอ้าแรงอยู่นะ
<laughs>
แรงอยู่นะเนี้ย ดงประคต
คือมันอ่านว่าดงประคตใช่ปะ
ใช่ ผมมันชิโดชิเดช
โอ้ ไม่เห็น โอเคเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
บองจู พวกเขาสวยมากเอ๊ะ
เอ๊ะ ผมน่ารัก
สวยละคะ ความเจ็บนี้
เทรนระดับสองแล้ว
อุ้ยขอบคุณสำหรับเทรนทวิตเตอร์อันดับ2ด้วยนะครับผม
เพลงอันดับสองแล้ว ขอบคุณ ทุกคนนะครับผม
ใช่ครับใครแฟนคลับน้องมาร์คนะน้องเนเน่
ทุกคนอะ
ใช่ทุกคนก้าว
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
น้องก้าวหน้าแบบทุกคน
ฟุก
พี่เอม
พี่
จะได้เห็
เอม
นไอ้นี่คนที่คุณชื่นชอบเต้นนะฮะอย่าลืมเข้าไปดูใช่
พี่เอมพี่เอ๋ยเอ้ยแพลว
หลายๆคน พี่เป็นโนใช่น้อง
เพียว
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 เนเน่
เนเน่ ขอบคุณทุกๆคนเลย
ใช่ แบบมันยิ่งหน้าเหมือนกัน
เอาละสีผมเหมือนกัน นี่จะ spoil ว่าเดี๋ยวพี่บุญไปทำสีผมใหม่แล้ว
จะว่าบุญหน้าเหมือนพี่ปาร์ตี้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย แรงอยู่นะ
อืม
<laughs>
<laughs> เออแต่แบบพอมาอยู่อย่างเงี้ย ไอ้คลายนะ ไม่แบบทรงอะทรงคนอะ
ใช่ทั้งทรง
ทรงผมสีผมเสื้อ
แล้วทรงผมก็เหมือนสิ
ข่าวสามมิติมาแล้
สีดำ
เฮ้
เฮ้ย
ว
ยข่าวสามมิติมาแล้วนะทุกคน
เปิด
แล้วของเราก็อยู่ที่หลังข่าว
ใช่ของเราอยู่หลังข่าวสามมิติ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวพอมาเราจะแบบปิดไลฟ์ก่อนเนาะเพื่อแบบเราจะได้ดู
แล้วเสร็จแล้วยังไง
เสร็จแล้วเราก็จะไลฟ์อีกรอบครับผม
ใช่แล้ว
ที่
ที่ IG ของเปรม Space ยาบ
รอดูพี่นัทคินค่ะ
เออ
ได้สิครับพี่เอ๋ยเอ้ยเนี่ยพี่เอ๋ยเอ้ย
เฮ้ยพี่เอ๋ยรอดูตัวเองก่อน
พี่เอ๋ยเอ้ยเขาเป็นทีมไปหมดนะ
อุ้ยเราคอพี่เอ๋ยไหมพี่เอ๋ย พี่เอ๋ยแหวะอยู่ พี่เอ๋ยขอมาหน่อย ยังไงวะเนี่ยนี่
พี่เอ๋ยจะรับหรือเปล่า
รับบัว
บอน่ารับนี่ ไม่รับเอา
อุ้
สวัสดีค่ะ
เว้ย
ยสวัสดีครับพี่เอ๋ย
สวัสดีครับพี่เอ๋ย
สวัสดีค่ะ
เอ๋ยพาน้องมา
พี่นัทกับพี่
อุ้ยน้อง
ดูด้วย
คิน
น่ารักอุ้ยน้องปะน้องหาวแหละ
รอดูนะคะ
โอ้ยรอ
พี่เอ๋ยทีมไหนพี่
ทีมเปรมบุญค่ะ
<laughs>
พี่เอ๋ยขออนุญาตตัดสายทิ้งนะพี่เอ๋ย
<laughs>
<laughs> แรงมาก
ก็ทีมเปรมบุญเขาซื้อขนมให้เรากินน่ะ
เออ้
โอ พี่เอ๋ยจะขนมอะไรเดี๋ยวรอบหน้าน้องซื้อไปให้
เอา
เออ เฮ้ยพี่เอมมา พี่เอมมา
ไหนพี่เอม
พี่บอกว่าคืนนี้มีเรื่องอะไร
พี่เอมแม่
สวัสดีพี่เอมค่ะ
คืนนี้มีเรื่องอะไรเหรอ
พี่เอมสวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราลงแล้วเธอคอกับพี่เอมกันไหม
พี่เอ็มทำอะไรอยู่ก่อน
พี่เอมทำไม
พี่เอมอยู่ที่ร้านหรือเปล่า เอา
เอาพี่เอ๋ยเงียบพี่เอ๋ยเงียบ
เงียบเฉย พี่เอ๋ยไม่ได้นัดดูกับคนอื่นเหรอ
อัน ไม่ได้นะ สรุปพี่เอ๋ยก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเหมือนกัน
เอา
ไปซ้อมมา
อ๋อ อืม
ได้ งั้นเดี๋ยวรอไปเตรียมตัวก่อนเฮ้ย
ได้ครับผม
โอเคครับ
ไอเพียวบ่นในกรุ๊ปบอกว่าไม่ที่บ้านไม่มีทีวีอนาถ
โอ้ยน้องเพียว
เรื่องของเพียวดิ
อย่าลืมนะคะทุกคนติดแฮชแท็กด้วยนะคะ ลองของซีรีส์นะคะ
ครับผม
เปรมบุญนะคะ บุญเปรมเปรมบุญ
เอาแรง
ลองของซีรีส์ EP 1
ใช่เราของซีรีส์ EP 1พี่เอ๋ย
ลองของซีรีส์เอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย
รู้เลยเป็นคนบ่องใด
สำเนียงอะไรอ่ะสำเนียงอีสานเนาะ
เราเป็นคนบ่องใด
เฮ้ยเป็นคนนครสวรรค์นะ
เป็นคนเหนือ
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายทุก
โอเคพี่เอ๋ย
บ๊ายบายครับ
คนอย่าลืมนะคะขอบคุณ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายฮะ
เราซีเฮดเอียงกันตอน
เข้ามาก็คือแกงเลย แกงเลยมาก ใกล้แล้วเนาะเอ้ยอีก ไม่กี่นาทีอีก8
อีก8 นาที
เปิดทีวีทิ้งไว้เลย
นาที ใช่เปิดทีวีรอเลย
เปิดทีวีทิ้งไว้เลยนะครับผม
ถ้าใครไม่มีทีวีก็รีบไปวิ่งไปซื้อมาตอนนี้เลย มีนะแฟนคลับตอนขึ้นไปเจอแฟนคลับบอกซื้อทีวีมาเพื่อดู
โอ้
ลองของเลยก็คือยอมแล้ว Hello ได้ดูอย่างนี้คือผอมจริงนะดูดิแก้มคือหายหมดเลย
มันมาแค่ครึ่งหน้า
บอกเลยว่าผอม
เต็มหน้าก็คือแบบ
เต็มหน้า
เอ้ย
ผอมอยู่ดีก็ผอมอยู่ดีอ่ะ
เต็มหน้าก็ผอม
ผอมไปอ่ะ ดูดิหน้าพี่ใหญ่กว่าแล้วเนี่ย
เปิดรอแล้วตอนนี้ทุกคนเปิดรอตอนนี้ทุกคนดูข่าวสามมิติไปพร้อมกันอยู่ เราจะดูซีรีส์จบนะจ๊ะเดี๋ยวไปไลฟ์กับคุณเปรม
เจอกันไอจีเปรม
เป็นสเปรย์
สเป ซ
เปรมสเปซ
I love you guys so much so much ทีวีนี่เห็นไหมที่อ๋อดูทีวีออนไลน์ก็ได้เพราะวันนี้ถามพี่แฟนคลับเขาบอกดูทีวีออนไลน์ไม่ได้เราก็เลยงง สรุปได้ไม่ได้
ได้
Hello from Indonesia อินโดนีเซียว่า ไงวะ เป็นผอมไปแล้วคิดถึงแก้มปอบเห็นไหม
ฮะ
เขาบอกผอมไปแล้ว
ถ้าผอมเอ้ยถ้าอ้วนไปเนี่ยไม่มีลูกค้าจ้างครับผม
<laughs>
เขาจะไม่คิดว่าผมไม่ใช่คนเขาจะคิดว่าเป็นหมูนี่ มันจะอูดๆเลยเด้อ ก่อนหน้านี้ เปิดรอแล้ว
เย่
เย้
เดี๋ยวสัก45เราลงไลฟ์เนาะ
ได้
เราจะได้แบบ เตรียมตัวดู
จริงๆผมว่า อีก ไม่ต้องถึง45จะได้เขาจะได้แบบ
จริงเดี๋ยว จะได้ไปเตรียมตัวดูเดี๋ยวอีกลงเลยก็ได้มั้ง
อันนั้น อืมได้
เดี๋ยวบุญกับเปรมลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันหลังซีรีส์จบเนาะ
อืม
ไปปั่นแท็กก่อนทุกคน
บ๊ายบายใช่ฝากทุกคนปั่นแท็กนะครับลองของซีรีส์ EP 1เนาะ
ตอนนี้เทรนอันดับ2แล้ว
ใช่ตอนนี้เทรนวันนี้เทรนอาจจะดุเดือดเลือดพล่านไปนิดนึงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันหลังจบซีรีส์ฮะซีรีส์จบ